ครับรุ่น10 ปี โดยพอมุกนะครับแล้วก็คุณครูนะครับ อะไรนะนามสกุลพิรมตระกูล กับที่ สุรินทร์ที่ นี่ก็โคจรมาพบกันเดินสายไปทั่วสารทิศเช่นกัน ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ติดตามมาให้กำลังใจแรงเชียร์ บุตรหลาน
กรรมการให้กับผู้บรรยายครับนั่งสองโต๊ะสองคนนี่ทั้งวันครับ
มาดูที่สนาม 10 ปีครับ
แล้วก็ประสานงานจากท่านสุวัสดิ์ดอกยี่สุดนะครับให้มาช่วยงานหน่อยก็ช่วยกันเต็มที่แหละครับเท่าที่จะทำได้ มาชมกันครับมาอยู่ที่คเนก ไปผ่านทางด้านของหน่อยยอนี่เปิดบอลออกมาโดยผู้เล่นหมายเลข 9ครับ
น้องยอ
ไปแล้วครับ
น้องยอเป็นไงครับ
เข้ามา อย่างปารับไม่ได้ครับผู้รักษาประตู
ว่า โอ้สอนว่าเอาไปบอกว่าเขาเลย
หน่อยยอ เปิดที่
สอนคอครับสอนคอ
สนคกับน้อยยอยสีเสื้อเหมือนกันครับ มาอยู่ที่หมายเลข7ไปได้ไหมไม่ได้คดีเปิดบอลลงพื้นไม่ได้ครับธีรพัฒน์ไปไม่ได้ไปติดอยู่ที่ 13ครับดักบอลไม่ได้ที่ธนกิจก็ไปไม่ได้ครับ11ของคณีได้บอลอยู่ที่นำเจริญก็ไม่ดีครับบอลออกไป
เคลียร์มาครับสอนคอโอ้โห โดนบุกกระหน่ำนะครับ ทางด้าน เกี่ยวมาครับสนวสนค
ในชุดยกไปได้มาปั๊มบอลกันได้หน่อยยอได้บอลแล้วถึงบอลไปเล่นหมายเลข10 อยู่ที่ธีรนัน
เป็นบอลทุ่มของสุรินทร์ TTS สุรินทร์ TTS เข้าข้อลูกนี้
ชาตินี้เข้ามือผู้รักษาประตูแถว 2ไม่มีซ้ำครับ
ไม่ได้ยิงนะ เกี่ยวมา
บอลออกหลังไปทั้งก่อนครับได้มุมธงทางด้านซ้าย
เอาลุด ยิงลูกนี้
พิจารณาครับ
หลุดออกไป
ปีประกรณ์ภูมิลา
มาที่แดนกลาง
ปีประกรณ์ฝ่ายธรรมชาติครับเปิดด้วยซ้ายมาหน้าก็เก็บโทษมองออกมาอีก19ต้องยิงที่ธรรมสิทธิ์
ขึ้นมาที่ ตัวหลังจุดพึ่งมา ที่18ตัวใหญ่อยู่ไปที่น้องผู้หญิงครับ เนี่ยมีทักษะวางลูกนี้ยามาโอ้
ที่กิตินัน เวลาปล่อยไปให้กับปวิวัฒน์
โดนฉลับ
กระโดดด้วยขวา ไม่มีใครขานครับ
TTS วางยามาหลุดหรือเปล่าครับหลุดแล้วลูกนี้ มาที่
บอลอยู่ที่พัฒนาชัย
หมายเลขสี่หมายเลขสี่เนี่ย
ออกไปให้กับหมายเลข7ได้บอลไหมยังได้อยู่ครับจิ้มบอลออกมาไม่ผ่านคนนี้เปิดบอลไม่ผ่าน
อยู่ที่สองข้อ แล้วก็ให้เพื่อนง่ายๆยังเป็น
19 ถูกบอลต่อไปให้เพื่อนหมายเลข7ทางด้านท้ายยังอยู่ที่หมายเลข17ของ
TTS หมายเลข 6สนค ขอเปิดบอลมา
คเน ได้
ที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่โอ้ต้องเคลียร์
มุมตรงน้อยครับ
เลื่อนมาถึงเมื่อ3ตัวเอามาที่แถว2 มาที่ 14 14 ให้เรียนปีกขวาจังหวะตีลูกนี้
ทิ้งบอลมาไม่ผ่านหมายเลข 3 โอ้บอลต่อไปให้กับ10 หมายยอยังได้อยู่10ปล่อยให้กับ7 7ว่าไง
ปีกขวายังได้ขึ้นหลังมา
7 ของหมอยอนี่เป็นทางด้านของ
หลังมา 14 14 ตั้งไว้นะครับเสร็จวางยาวลูกนี้
ธีรยศ ธีรยศเปิดบอลมาไม่ผ่านทางด้านบอลต่อว่าเพื่อกิตินัน กิตินันดึงเข้าซ้ายยิงกันเข้า
กัปตันทีมเร่งได้ไปแดนกลาง
หมายเลข10 ครับ
แดนกลางให้บอลลูกนี้ให้ล็อก 1-2แล้วก็แทงมาแดนหน้าแดนหน้าหมายเลข4แตะเข้าซ้ายแตะเข้าขวาเข้าขวาแทงปีโอ้ไม่ผ่าน
ขึ้นสกอร์ให้ด้วยครับหมอยอนำแล้ว 1-0ครับ สกอร์ขึ้นให้ด้วยครับฝั่งขวาครับ
แดนที่ 14 14 14ให้ปีคุณหญิงยิงลูกนี้โอ้
1-0 แล้ว
เอ้าให้ลูกนี้ หมายเลข4ของ TTS
กรรมการให้เป็นผู้ทองของทางด้านธเนศครับ
ยังล็อกยังเหลือโอ้ลูกนี้อันตรายครับยิงลูกนี้โอ้ โห
ดูประเทศหมายเลข4ทันไม่ทันไม่ทันครับบอลออกข้างไป
ไปที่สอนคอลูกนี้ให้ไปที่14 14แดนกลางแต่เข้าซ้ายเบียดบัง แม่ จะยิงลูกเอ้ายังได้ที่ตัวสุดท้ายกับตันทีมกับตันเต็มด้วยโอ้โห
มาหอยอ แล้วก็ให้กับผู้เล่นหมายเลข 10แล้วได้บอลอยู่ที่กิตินันกิตินันได้หมายสามมาแห่นิดเดียวครับ
หมายเลข 4 ให้ 4ไปเองครับแทงทะลุไปทางด้านขวา
โอ้ ยเกือบได้ครับ
เติมเข้ามากลาง หมายเลข 9 เอาซ้ำโอย
วางเอาไปทางด้านซ้าย นี่
ซ้ำสองโอ้โห
หอยอไปได้ไหม
ไอ้วันนั้นก็ได้อยู่เว้ย เอาครับผม โอ้ ไปที่สอนคอ หมายเลข16 16แทงลูกนี้ไปที่14 14แล้วนะปีกซ้ายปีกซ้ายล็อกลูกนี้ เอาครับ18โอ้18อาศัยลูกหน้าแล้วแทงมาจะให้หมายเลข9ครับ
ติดบังบอลเอาไว้
สอนคอ
ไม่ผ่านด้านหลังของ
ติดที่กัปตันทีม
อันนี้สกัดบอลออกไป
นู่นแหละครับทางปีขวานั่นแหละ
คู่ต่อไปครับได้เอาละครับหมอยอแม่ฝาครับ
ผู้หญิงน้องผู้ชายก็มาเลยครับมาเลย เอยามา ยิงแดนมาจากติดที่สนค แดงไว้เพื่อนหมายเลข14 14มีความคล่องตัวมีทะเลสี่ครับโอ้โหเหลี่ยมบอลลูกนี้ลบ1 2สนคยังไม่ช่วยก็ได้ แต่ไปที่น้องผู้หญิงเอาลบ
ไปเจริญไทยสัญญาณธีรวัตรป่าแล้วลูกนี้มองไม่ได้เอาละครับ
โก้โก้โก้
โอกาสตวัดทิ้งเลยครับเอาขยับมาอยู่ที่ธีรวุฒิต่อบอลออกมาให้กับ 21 21 ไปไม่ได้โดนหน่อยยอหมายเลข5ธีรพัฒน์ต้นทองธีรพัฒน์ต้นทองเปิดมาแล้วครับโอ้โหได้รอบเป้าแล้วเดียวบอลมาโอ้โห
อย่างที่พยายามมาตั้งนานครับ TTS เก็บบอลได้หมดนะครับตอนนี้ และ 1 2แล้วก็แทงมาแล้ว
เสมอนะครับ
ผู้แอสซิสต์มาที่18ไม่ผ่านสนค
1-1 แล้ว
แม่ไม่ให้บอลตกครับแม่นี่
นี่
ที
ตีเสมอได้แล้วต้องขึ้นนำเนี่ยแม่ได้ใจใหญ่เลยครับนี่อยู่ที่โมเมนตัมจะมาอยู่ที่ใครโมเมนตัมมาอยู่ที่คนนี้แล้วตอนนี้เปิดออกไปไม่ได้ครับมาที่คนนี้ใครได้บอลแล้วเปิดบอลทิ้งไปแล้ว
ให้บอลมา ไปที่ 4 ลูกนี้ ทุกคนครับสนค
ทานครับบอลออกไป
โดนไป2เมตร แต่ก็ไม่มียังเหลือเวลา
โอ้บอล 12 ปีเนี่ยเสมอกันเกือบทุกคู่เลยครับ
เล่นง่ายๆจะมา
ดูคู่นี้นะครับว่าจะเสมอหรือเปล่า
18โอ้โห 18 มั่นใจแล้ว
แต่เสมอแบบมีสกอร์ครับ โอ้ ทิศทางได้นะครับแต่ผู้รักษาประตูปัดเอาไว้ได้เอาละครับมงทงทางด้านขวา
ขอ
ด้านซ้ายของน้อยยอ
ขออนุญาตครับท่าน ขออนุญาตประกาศนะครับ
เชิญครับ
รถคอละครังคอสำเภา1586ครับ ไปที่รถท่านด่วนนะครับเจ้าของคอละครังตอนนี้ลูกบอลไปโดนกระจกรถท่านแตกนะครับ อย่างที่สองข้อ
ก็ไปดูกันแล้วกันครับของรถ
สนค ของ ETS กระชากไปทางขวาแล้วกดลูกนี้โอ้ย
มงทงทางด้านขวา
หมายเลขสี่
ของหมอยอ
โอ้ โห แม่ สามอีกครั้งครับเดินโคตรมาดอะไรครับ
ถ้าตรงกรอบดีไม่แน่ครับลูกลักษณะอย่างนี้ดิ
เรื่องสปอร์ต ตอนนี้ กระโปมาแล้วครับ ขอบคุณมาก
หมอยอ ได้ตั้งเตะมงทงทางด้านขวา
วางลูกนี้มาเอ้าส่งไปหมายเลขสี่
เปิดด้วยขวาไม่ยังโผล่มาไม่ได้ โอ้ไม่อยู่เอาแล้วครับคเนศได้จังหวะแล้วครับได้โต้แล้วเท่านี้
มาเลยที่
ว่าไง ธีรวัฒน์จงมีครับ
ขอนครมีโอกาสที่แต่ว่าเล่นสั้นครับ
แล้วก็ตัดทีมของคเนศจะได้เปิดตรงนี้
เล่นสั้นแล้วก็ให้ลูกนี้บวกกลางเข้ามา
ธีรวัฒน์
ยังชุลมุนเนี่ยเคลียร์ออกมาได้
ปัดติดกำแพงมาธีรวัฒน์ครั้งหนึ่งไม่ผ่านหอยยอ
อยู่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่อยู่ทั้งสามยังรู้กลาง
สกัดเอาไว้ได้เปิดนะครับเปิดไม่ได้เปรียบครับ
โอ้ยสามสี่ เกือบสี่สี่
ออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข3หอยอยังได้อยู่ที่คเนศได้บอล คเนศจัดเอาไม่ได้ 9 หอยยอยังได้อยู่ 9หอยยอเป็นยังไงฟาวครับ9ของคเนศ
จบไปด้วยดีครับ ขอบคุณครับโรงเรียนสอนคครับ โดยอาจารย์เมธิชัย
โอ้รองเท้าหลุดเลยครับ
วงตระกูล
เอาเล่นเร็วแล้วครับไม่รอแล้วหอยยอตอนนี้ไม่รอแล้วครับเปิดไปเลยก็ไม่ดีครับบอลมันไปเข้าทางของผู้เล่นของคเนศได้แล้วเปิดขึ้นมาหน่อยยอหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้เสมอกันไป 1-1 ภาพบายไปเสมอเยอะครับ
พอพินสิริแสนสุข ท่าน คุณจิ๋วนะครับคุณจิ๋วนะครับ ผู้ต่อไปครับ โรงเรียนกระโพ โรงเรียนบ้านกระโพนะครับกับเซเว่นวันโรงเรียนบ้านกระโพของท่านผู้อำนวยการ
เอา12 ปีครับกับโพกับบ้านเป้าครับ
มาโนชพุ่มเขียว นะครับแล้วก็เดอะเซเว่นวัน